วันนี้เอารถมา test ครับผม แต่ว่าคนเยอะมาก ไม่น่าจะ test ได้ เสียงท่อมันดังมากนะครับผมก็เลยเปลี่ยนแผนนิดนึง <laughs> คงไม่ได้ test วันนี้ <laughs> เอามาถ่ายรูปกะกะเอามาลงว่าจะวิ่งวิ่งครับ วิ่งด้านล่างล่างเขื่อนแล้วก็วิ่งขึ้นมานะครับผม แต่คนเยอะมาก วันนี้ วันนี้ครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อครั้งที่แล้วเรามาเมื่อวันที่วันสงกรานต์นะครับผมคนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้คนเยอะมาก ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หกอ่าคาวาซากิหกร้อยห้าสิบซีซีครับผม ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ทำสีนะครับผม ยังไม่ได้ถอดทำสี ต้องกลับไปเก็บรายละเอียดนิดนึง อันนี้เราเอามาทดสอบให้แน่ใจก่อนครับ ให้ให้แบบว่าจบก่อน ทุกอย่างจบแล้วเราก็จะถอดทำสีสำหรับคันนี้นะครับ คาวานะครับหกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายอิสระนะครับผม เฟืองท้ายอิสระ ตัวนี้จะเหมือนรถยนต์นะครับผม จะให้ตัวได้ ล้อจะ อ่า จะไม่ จะไม่ใช่เพลาเต็ดร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นเพลาเหมือนรถยนต์นะครับ จะตีโค้ง ตี ตีโค้งง่ายนะครับผม เลี้ยวง่าย ไม่ขืนเหมือนตัวคันเล็กนะครับ วิวสวยมาก โอ้ยวิวหลักล้านเลยครับ จังหวัดสุโขทัยครับผม อำเภอคีรีมาศนะครับ ที่นี้ อ่า เขาเรียกว่า อ่า อ่างเก็บน้ำท่าดินแดงนะครับผม จังหวัดคีรีมาศ วันนี้มากับน้องมิลินนะครับ มิลินทักทายหน่อย ทักทายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลนี่
นี่มองกล้องสิโอเคครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนยังไงดี จะลงไปเทสข้างล่าง ข้างล่างก็ทางสวยมาก แล้วก็รถไม่เยอะนะครับผม รถไม่วุ่นวายนะครับ เราก็จะเทสแบบว่าไม่ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากครับผม คือเทสขอบเขื่อนแบบทางขึ้นเขื่อนนะครับผม เดี๋ยวเราแต่ก็ขอชมบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับผม อากาศดีครับวันนี้ เมื่อคืนฝนตกหนัก แล้ววันนี้อากาศดีมาก อากาศดีวันนี้เราก็มาเลย แล้วก็คนก็เยอะตามคาดเลย